มาหาหน่อไม้อยู่ป่ากาบเชิงครับวันนี้แต่ว่าหน่อไม้ยังไม่ขึ้นครับ พามานั่งชมวิว อีกมุมหนึ่ง ชมบรรยากาศประเทศเพื่อนบ้านครับ โอ้ยคนพามาเขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปต่อกันครับ ก็พามาหาหน่อไม้อยู่ป่ากาบเชิงนะครับ วันนี้ หน่อไม้ก็เพิ่งแต่เริ่มออกครับ ยังไม่เยอะครับ แต่ก็พอได้ แกงอยู่ครับวันนี้ หน่อไม้ก็ยังไม่ทันใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็มาแล้วครับ ก็เอาไปพอได้จิ้มน้ำพริกครับ หาไปก็พอได้อยู่นะครับ ถ้าขยันเดินหาก็พอได้อยู่นะครับ หน่อน้อยๆสีสวยๆครับตัวนี้ สีไม่เหมือนกันนะครับ หน่อไม้ แต่ละกอนี่สีต่างกัน โอ้ตัวนี้เหมือนจะเล็กไปครับ แต่เอาไปก่อนครับมันมีเพื่อนนะครับ <laughs> รวมๆกันไปก็ได้เยอะครับ อันนี้ก็เล็กเกินไป แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ มันเริ่มขึ้นแล้วครับ หน่อไม้ครับก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นครับ ยังไม่เยอะครับ อันนี้ยังไม่ยาวครับ แต่อวบๆอยู่ครับ ยังบ่ทันหลายครับ กำลังแต่เริ่ม ดูครับ แค่นี้เองครับ เก็บไว้ก่อนครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ทันใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็เอาไปก่อนครับ ตัวนี้ยาวเลยครับ ขี่รถมาทั้งป่าแล้วครับ เจอเห็ดปลวกตาบสองดอกครับตรงนี้ ดอกนี้หัวหลุดแล้วครับ ผลงานวันนี้นะครับ หน่อไม้ก็ได้พอกินอยู่ครับ เพิ่งจะเริ่มขึ้นครับ กำลังหัวแหลมๆออกมาเยอะเลยครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ ทุกเม้นต์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ